โดดเรียนบ่อยไหม
อะไรนะคะ
ตอนเรียนนั้นโดดเรียนบ่อยไหม
บ่อยค่ะ
โดดเรียนเท่าไหร่ก็ สมัครงานเท่านั้น2 เท่า
เพิ่งเรียนจบปริญญาโทมาก็ตก
แล้วจากที่โดดไว้อะค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ถ้างานใหม่เนี่ยเขาจะให้เราแจ้ง เรื่องเงินเดือน
ค่ะ
เราอย่าแจ้งสูง
ค่ะ
แจ้งสูงก็เราก็จะไม่มีงานทำ
แต่เราก็ภาระเยอะอะค่ะ
ถ้าหนูเอาว่า ให้เขารับเราอะ
ค่ะ
เพราะว่าหนูโดดเรียนบ่อยมากก็ใช้ตังเปลืองมาก พอถึงเวลาที่จะ รับผิดชอบตัวเองหนูก็ต้องรับกรรมในส่วนที่หนูทำไว้ตรงนี้
ค่ะ
เนี่ยแม่ชีพูดทุกอาทิตย์แหละใครโดดเรียนกี่ครั้งก็ต้องรับผิดชอบ นี่ขนาดปริญญาโท
ค่ะ
เดี๋ยวตอนที่เข้าไปทำงานกับใครดูดีหมดอะ เพราะว่าจบปริญญาโทแต่พอถึงเวลาแล้วมันไม่เหมือนอย่างที่เราคิด เพราะว่าคนที่เป็นเจ้านายเอาเปรียบทุกลูก
เดี๋ยวขอพูด
ค่ะ
แม่ชีค่ะ
ทำงานมากกว่าเดิมแต่ว่าได้เงินเท่าเดิม ต้องสมัครงานแบบนี้อีก 5-6 ครั้ง
ค่ะ
ทนเอา
แล้วมันจะต้องมีวิธีการแก้อย่างอื่นไหม
มันแก้ไม่ได้ลูกกรรมอ่ะ ถ้าบอกให้หนูรู้ว่าที่หนูต้องเป็นแบบนี้เพราะหนูโดดเรียน
ค่ะ ค่ะ
มันมีค่าหน่วยกิตที่ไม่ <laughs> หน่วยกิตละ15 บาทเบิกตั้ง 4,000 อย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยส่งผลมาเป็นกรรมอย่างนี้เข้าใจไหมลูก มันพ่อแม่เขายอมอยู่แล้วล่ะจะบอกเขาจะกี่หมื่นกี่แสนอะไรเขาก็ให้อยู่แล้วแต่นี้พอเรามารับผิดชอบตัวเองเราก็มีแต่ภาระ
ค่ะ
พอเรียนจบมาภาระเรื่องหนี้สินมันมาเลยอ่ะ นั่นคือกรรมจากที่เราใช้เงินไว้ เนาะ
แม่ชีค่ะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
หนูมีกรรมอะไรไหม